สวัสดีครับ นี่คือ video blog ตอนที่ 576 ของโตติงต๊อง Audio Event and Communication ครับสำหรับ video blog ตอนนี้จะเป็นตอนต่อจาก 575 เรามาคุยกันดีกว่าครับ ถึงวิธีเลือกใช้วิทยุสื่อสารให้เหมาะสมกับงานของคุณครับ ใน video blog ตอนนี้ครับ ผมจะให้คำถามเป็นเซตๆแล้วให้คุณลองคิดตามครับ และที่สำคัญครับก็คือในแต่ละคำถามผมจะมีการให้ตัวอย่างเป็น scenario จำลองให้คุณจินตนาการตามด้วย เพราะไม่อย่างนั้นมันยากมากครับที่คุณจะเห็นภาพ ทีนี้เนี่ยครับ ผมจะขอบอกเลยครับว่าเซตคำถามทั้งหมดใน video blog ตอนนี้เป็นเซตคำถามเดียวกันกับที่ผมถามลูกค้าของผมทุกราย ที่ต้องการให้ผมเข้าไปช่วยคิดว่าอุปกรณ์สื่อสารใดที่เหมาะสมในงานของเขา แต่ว่าคุณจะต้องเป็นคนตอบเองทุกคำถามนะครับ ถ้าคุณตอบเองไม่ได้ควรที่จะไปปรึกษาทีมงาน หรือสายงานของคุณที่จะต้องใช้วิทยุสื่อสารเหล่านี้แล้วมาตอบนะครับ คุณอย่าให้คนอื่นที่อยู่นอกสายงาน หรือคุณอย่าให้ร้านขายวิทยุสื่อสารมาตอบให้ ไม่อย่างนั้นคุณอาจจะจมอยู่กับของที่ซื้อมาแล้วใช้ได้ไม่เต็มที่ หรืออาจจะใช้แล้วไม่บรรลุวัตถุประสงค์ หรืออาจจะใช้แล้วผู้ใช้อาจจะไม่คิดอยากจะใช้เลยก็ได้ครับ เรามาเริ่มที่คำถามเซตแรกกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าวิทยุสื่อสารแบบใดอะไรอย่างไรจะเหมาะกับคุณ หรือหน่วยงานของคุณหรือการทำงานของคุณเนี่ย คุณต้องรู้ก่อนครับว่างานของคุณมันจำเป็นจะต้องใช้วิทยุสื่อสารหรือไม่ โดยเริ่มจากคำถามนี้เลยครับ จากคำพูดที่ว่าคำถามแรกสุดเนี่ยมักจะเป็นคำถามที่ตอบได้ยากที่สุดเห็นทีก็คงจะจริงครับสำหรับในกรณีนี้ครับ คืออย่างนี้ครับ เรารู้กันอยู่แล้วว่าวิทยุสื่อสารเนี่ยเป็นการสื่อสารแบบ one to many ลักษณะของการใช้งานเนี่ยมันก็ง่ายนิดเดียวเราก็แค่กดพูดฮัลโหลฮัลโหลทดสอบ 1 2แค่นี้เองครับ มันจะมีอะไรให้คิดมากมาย คนพูดหนึ่งคน คนฟังจะมีกี่คนก็ได้ขอแค่ใช้ช่องเดียวกันความถี่เดียวกัน และเข้ารหัสสัญญาณอันเดียวกันแบบเดียวกันนั่นเอง แต่ทีนี้ครับวิทยุสื่อสารเนี่ย ถ้าเรามองลึกๆลงไป คุณจะเห็นเลยครับว่า logic การใช้งานของมันเนี่ย มันเอาไว้ใช้สำหรับส่งสารและรับสารแบบ one to many ซึ่งผู้รับสารเนี่ยจะต้องรับสารแล้วนำไปปฏิบัตินำไปพิจารณา หรือนำไปตัดสินใจโดยทันทีนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่า workflow ของคุณลักษณะงานของคุณเนี่ยไม่ใช่อะไรแบบนี้ คุณอย่าซื้อวิทยุสื่อสารครับ เปลืองเงินเปล่าๆ ตรงไปตรงมานี่แหละครับ นั่นเป็นเพราะว่าถ้าคุณต้องการแค่นั้น แอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนเช่นกลุ่ม LINE แชทต่างๆที่เป็นกลุ่ม หรือแม้กระทั่งการส่งอีเมล ก็สามารถใช้งานได้แล้วสบายๆ นั่นเองครับคำถามที่ 2 เลยครับ คำถามที่2เนี่ยครับเป็นอะไรที่เหมือนกับจะง่ายครับหลายคนคงจะคิดว่าเนี่ยฉันก็มีวิทยุสื่อสารเนี่ยฉันก็แค่เอามายืนที่จุดเริ่มต้นแล้วก็อีกคนนึงไปยืนที่จุดเส้นชัยกดคุยไปแล้วถึงเสียงมีความชัดขนาดไหนมีเสียงซ่าข้อความขาดบ้างหรือไม่แล้วจบกันคือความจริงแล้วเนี่ยครับถ้าคุณทำแค่นั้นเนี่ยมันเป็นการทดสอบที่มี error เยอะมากๆนะครับทีนี้เนี่ยวิธีในการที่เราจะสำรวจข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราทำได้อย่างไรทำได้ครับทำได้สบายๆครับโดยเราไปอิงมาตรฐานเดียวกันกับหน่วยงานที่กำกับเรื่องของงานบรอดคาสต์แล้วก็เรื่องของงานวิทยุซึ่งเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าดังนั้นครับเราจะต้องมีการผสมกันครับระหว่างมาตรฐานในการทดสอบอุปกรณ์จาก FCC แล้วก็ ITU ซึ่งทางผมเนี่ยครับก็จะมีข้อมูลที่เก็บเอาไว้เป็น checklist เลยครับที่เราจะสามารถรับรองผลได้ว่าหลังจากที่เราสำรวจแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันใช้งานได้ตามที่ลูกค้าต้องการเวลาซื้อเครื่องเข้ามามันต้องใช้งานได้จริงครับ ข้อมูลที่เราจะต้องมานั่งดูเนี่ยมีตั้งแต่สถิติการใช้งานความถี่วิทยุสื่อสารในบริเวณนั้นและบริเวณรอบข้างนั่นเป็นเพราะว่าถ้าสมมติว่า มันมีคนใช้งานคลื่นความถี่อยู่ในระยะที่อาจจะไม่ได้ใกล้เราเท่าไหร่นักเรารับเขาไม่ค่อยได้แต่การกวนของเขาเนี่ยก็จะส่งผลต่อระยะการใช้งานหวังผลหรือความครอบคลุมของสัญญาณเช่นเดียวกันครับมันเหมือนกับที่ว่าคุณเนี่ยเป็นครูอยู่หน้าห้องคุณตะโกนไปหานักเรียนที่อยู่หลังห้องแต่ระหว่างหน้าห้องกับหลังห้องเนี่ยมีนักเรียนที่คุยกันเซ็งแซ่ ในกรณีที่คลื่นข้างนอกเนี่ยมีโผล่เข้ามาแต่โผล่เข้ามาไม่เยอะก็เหมือนกับไอ้คนที่คุยเซ็งแซ่เนี่ยเขากระซิบกระซาบกัน มันก็มีผลแล้วใช่ไหมครับถึงความดังของเสียงที่ครูส่งไปหานักเรียนหลังห้องกรณีเดียวกันเลยครับเราต้องเก็บข้อมูลสถิติตรงนี้ครับ อย่างที่2ครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่คนที่ทำเรื่องของ RF โดยตรงเนี่ยจะมี checklist ที่ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นัก คือเรื่องของอุปกรณ์ที่เราใช้สำหรับรับส่งคลื่นวิทยุเนี่ยครับมันไม่ได้มีแค่กดส่งแล้วรับได้แล้วจบกันผมเหน็บเครื่องไว้ที่เอวใช้ไมค์นอกกดคลื่นวิทยุโดนตัวผมเนี่ยดูดซับไปความแรงของสัญญาณระยะการใช้งานหวังผลและความครอบคลุมเนี่ยมันก็หดลงด้วยเช่นเดียวกันเมื่อเทียบกับตอนที่เราถือแบบนี้และเวลาที่เราถือแบบนี้เนี่ยกับถือแบบนี้มันก็ต่างกันเอียงเข้าเอียงออกก็ต่างกันและที่สำคัญเลยครับก็คือ มันต่างกันที่ปริมาตรของตัวคนด้วยครับเวลาที่เราเนี่ยกำหนดขึ้นมาได้แล้วว่าลักษณะของการส่งสัญญาณเนี่ยจะเป็นอย่างไรอ้อใช่มีเรื่องของแบตเตอรี่ด้วยแบตแรงแบตเต็มก้อนแบตครึ่งก้อนแบตเกือบหมดก้อนระยะก็ต่างด้วยนะฮะสมมุติว่าเรากำหนดตัวแปรของการส่งและการรับได้แล้วเราจะต้องมานั่งดูด้วยครับว่า สภาพแวดล้อมของสถานที่ในตอนนั้นเนี่ย มันแตกต่างกันแล้วความครอบคลุมเปลี่ยนไปอย่างไร คือมันจะเป็นกระบวนการที่ใช้เวลาพอสมควรครับ แล้วต้องใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า Spectrum Analyzer ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะมีราคาสูง และเมื่อเราสำรวจพื้นที่เสร็จแล้วเนี่ยครับคำตอบเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ 2 อย่างครับ วิทยุสื่อสารแบบมือถือจะสามารถใช้ได้อย่างครอบคลุมพื้นที่ได้จริงหรือไม่ แค่นั้นเอง ถ้าเกิดคำตอบที่1เนี่ยครับมันครอบคลุม นั่นหมายความว่าคุณเดินไปไหนคุณกดพูดปุ๊บคนส่วนใหญ่ในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นสุดนู่นสุดนี่ตรงนั้นตรงนี้ต้องได้ยินและได้ยินชัดเจน ก็โอเคครับ ไม่มีปัญหาครับจบกัน แต่ทีนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงประเด็นส่วนใหญ่ครับ ความท้าทายส่วนใหญ่ที่เราเจอครับ นั่นก็คือมันมักจะไม่ถึง ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ครับ ผมจะขอละไว้ก่อน คุณจะเห็นแล้วครับว่าสาเหตุที่ผมละเอาไว้ก่อนเนี่ยเราจะต้องมานั่งคิดครับ มานั่งคิดถึงจำนวนของคนที่จะถือวิทยุสื่อสารครับ ทำไมเราต้องคิด คืออย่างนี้ครับ ถ้าเราเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าระยะความครอบคลุมของสัญญาณเนี่ยมันส่งไปไม่ถึงในพื้นที่ต่างๆที่คุณต้องการ ถ้าเกิดจำนวนคนที่ใช้วิทยุสื่อสารเนี่ยมันมีน้อยครับ เช่นมีไม่ถึง 15 คน 15 คนเนี่ยเป็นตัวเลข golden number ผมเลยครับ ถ้ามีไม่ถึง 15 คนเนี่ยผมจะบอกคุณเลยว่าสบายครับ คุณแค่ขอให้คนในทีมของคุณเนี่ยช่วยถ่ายทอดหรือรีเลย์สัญญาณต่อไปครับ เช่นสมมุติว่าผมเนี่ยอยู่ B6 เหมือนเดิม ผมต้องการที่จะคุยกับคนที่อยู่ชั้น 10ผมกดเรียกขึ้นไปชั้น 10 ไม่ได้ยินคอนกรีตหนาไปหน่อยเจาะขึ้นไปไม่ไหว แต่คนที่อยู่ชั้น G ได้ยินผมครับ คนที่อยู่ชั้น G เนี่ยเขาก็คงจะได้ยินว่าผมเรียกคนที่อยู่ชั้น 10 ตลอดเวลาแต่ชั้น 10 ไม่ตอบลงมา เขาก็แค่พูดลงไปในวิทยุเสริมขึ้นไปครับ เฮ้ยชั้น 10 มึงได้ยิน B6 ไหมแล้วก็ช่วยถ่ายทอดสัญญาณไปมาจนจบกระบวนการนั่นเองครับ คือคนยิ่งน้อยเนี่ยครับมันหมายความว่าพวกคุณเนี่ยจะต้องมีความสนิทสนมแล้วก็รู้แกวกัน รู้งานกันพอสมควร ดังนั้นเนี่ยการที่รีเลย์ถ่ายทอดข้อมูลไปมาเนี่ยการส่งและรับสารค่อนข้างมีความแน่นอนแล้วก็ปราศจาก error ที่เกิดขึ้นจากน้ำเสียงนั่นเองครับ แต่ทีนี้ครับถ้าคนของคุณเนี่ยแม่งเริ่มเยอะขึ้นครับ เริ่มที่จะเป็นกลุ่มมากขึ้นสำหรับผมคือ 15 คนขึ้นไป มันอาจจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดครับ ที่เราจะตั้งสิ่งที่เรียกว่า Net Control Net Control หรือ Network Control เนี่ยครับก็คือเราจะมีวิทยุสื่อสารซึ่งเป็นเครื่องที่มีกำลังส่งสูงที่สุดครับ ติดตั้งเอาไว้ประจำที่ทำไมมันต้องประจำที่ นั่นเป็นเพราะว่าเครื่องมือถือแบบนี้เนี่ยครับตามกฎหมายตามพรบวิทยุ มันกำหนดเอาไว้อย่างชัดเจนครับว่ากำลังส่งจำกัดที่ 5 วัตต์ครับ เราไม่สามารถทำให้เครื่องเนี่ยมีกำลังส่งสูงขึ้นอย่างถูกต้องตามกฎหมายได้ ดังนั้นครับเราจึงต้องใช้เครื่องที่มีกำลังส่งสูงขึ้น ซึ่งเป็นเครื่องประจำที่นั่นเองครับ หน้าตาของมันเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ คือเวลาที่คุณตั้งประจำที่เนี่ยครับมันจะมี power supply มีหม้อแปลงอะไรใช่ไหมครับ แล้วคุณก็จะต้องต่อสายอากาศครับ จากตูดของมันเนี่ยครับออกไปที่ด้านนอกของอาคารโดยใช้การออกแบบ สายอากาศที่เหมาะสมนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณจะใช้สายอากาศอะไรก็ได้เหน็บทิ้งเอาไว้ แล้วคุณคิดว่าเดี๋ยวมันก็ครอบคลุมตามพื้นที่เอง สายอากาศแต่ละต้นเนี่ยครับมันมีมุมกระจายแนวตั้งและแนวนอนเป็นของตัวเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมจะต้องเจาะจงให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันรวมไปจนถึงอาจจะต้องส่งให้ร้านที่รับทำสายอากาศจัดการให้ด้วยนั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยครับ Net Control เนี่ยเขาทำอะไร แทนที่เราเนี่ยจะเรียกอย่างผมอยู่ B6 ผมจะเรียกชั้น 10 ตรงๆ ผมก็จะต้องเรียก Net Control ก่อนครับ เช่นถ้าเกิดว่า Net Control เนี่ยมีชื่อว่าศูนย์ปฏิบัติการ มีชื่อว่ากองบก มีชื่อว่าศูนย์อำนวยการ หรือมีชื่อแค่ว่าส่วนกลาง หรือมีชื่อแค่ว่าออฟฟิศเนี่ยแทนที่ผมจะเรียกไอ้ชั้น 10 ผมต้องเรียกออฟฟิศก่อน ออฟฟิศครับจาก B6 ครับออฟฟิศตอบกลับมาว่าโอเค B6 ฉันได้ยินเธอแล้ว รบกวนออฟฟิศช่วยติดต่อชั้น 10 หน่อยครับ แล้วผมค่อยส่งสารไปตามปกติครับ ทีนี้ครับถ้าเกิดว่าในตำแหน่งที่ผมอยู่เนี่ย Net Control มีประสบการณ์ว่าผมชั้น B6 ส่งขึ้นไปถึงชั้น 10 ได้สบายๆ เขาก็จะอยู่นิ่งๆครับให้เราพูดจนจบ แล้วเขาก็จะถามชั้น 10 ให้ครับว่าคุณว2ข้อความหรือไม่ คุณได้ยินชัดหรือไม่ และชั้น 10 ก็จะตอบลงมาในกรณีเดียวกันครับ โดยที่มี Net Control เนี่ยเป็นตัวกลางที่ช่วยการันตีว่าสารที่คุณส่งมาเนี่ยจะต้องถูกส่งไปหาปลายทางได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์จริง ๆ ทีนี้ครับถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ว่า มันไม่ถึง หรือมันมีโอกาสที่จะไปไม่ถึง หรือชั้น B6 เนี่ยมันมีมุมอับเยอะว่ะทำยังไงดี Net Control เนี่ยเขาก็จะถามชั้น 10 เหมือนเดิมครับว่าคุณว2ข้อความ จาก B6 หรือไม่ ถ้าเกิดว่าชั้น 10 บอกว่าไม่ Net Control จะ relay ข้อความขึ้นไปให้อีกครั้งครับ และเมื่อชั้น 10 ตอบกลับลงมา Net Control ก็จะ relay กลับลงไปหา B6 อีกครั้งเช่นเดียวกัน แน่นอนล่ะครับว่าการที่เรามี Net Control หรือ Network Control เนี่ยมันเปลืองครับ ไอ้เครื่องแบบนี้เนี่ยมักจะมีราคาสูงกว่าเครื่องที่เป็นแบบมือถือ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับ คุณจำเป็นจะต้องมีคนเฝ้าด้วยครับ หรือกึ่งเฝ้านะครับ อย่าง สำนักงานนิติบุคคลบางแห่ง จะมีเครื่องแบบนี้เนี่ยครับ อยู่ด้านหลังโต๊ะที่เป็นเคาน์เตอร์ให้บริการลูกบ้าน แล้วเขาก็ขยับไปขยับมาอยู่แถวนั้น ก็ยังได้ยินการประสานไปมาและช่วยประสานงานไปมาระหว่างลูกข่ายที่เป็นตัวตัวอย่างนี้ได้ด้วยนั่นเองครับ สำหรับคนที่ถามว่ามันไม่มีวิธีอะไรที่ง่ายกว่านี้เลยเหรอคือมันมีครับแต่ว่า ผิดกฎหมาย <laughs> เศร้า คำถามนี้เนี่ยครับจะเป็นคำถามสุดท้าย แต่ว่าจะเป็นคำถามที่คุณต้องเขียนหรือตอบออกมาเยอะพอสมควรครับเพราะว่าบริบทของการใช้งานของคุณเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่กำหนด accessory ต่างๆที่มาพร้อมกับวิทยุสื่อสารนั่นเองครับ อย่างที่หนึ่งเลยครับที่ผมเนี่ยชอบจะให้ลูกค้าสำรวจออกมาก็คือลักษณะการใช้งานวิทยุสื่อสารของคุณเนี่ยคุณเอาไปใช้ในงานอะไร สมมุติว่าลูกค้าเนี่ยเป็นกลุ่มที่เป็นโรงแรม เขามีความจำเป็นที่จะต้องใช้วิทยุสื่อสารในการที่จะพาแขกขึ้นห้องพักหรือในบางครั้งเนี่ยมีวิลล่าหลายวิลล่าเหลือเกินจำเป็นจะต้องสื่อสารกันไปมา ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนที่ถือวิทยุสื่อสารเหล่านี้เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้มือในการถือของเสียส่วนใหญ่ เราก็จะต้องมานั่งคิดแล้วใช่ไหมครับว่ามันจะต้องมี small talk หรือมีไมโครโฟนพร้อมลำโพงพร้อมที่จะให้เขาเนี่ยใช้งานได้ได้ยินและสามารถพูดได้ง่ายโดยที่ไม่จำเป็นต้องเอื้อมเอาเครื่องขึ้นมาพูด ทีนี้ครับ เราก็ต้องไปต่อครับว่า สมมุติว่าต้องใช้มือครับจำเป็นต้องใช้ small talk หรือไมค์นอก คำถามคือข้อมูลที่ส่งไปส่งมาในข่ายวิทยุสื่อสารของคุณเนี่ย เป็นความลับหรือไม่ ถ้าเกิดว่ามันเป็นความลับเนี่ยยังไงยังไงคุณต้องใช้แบบหูฟังอยู่ดีใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ความลับสามารถที่จะกดพูดแล้วก็คุยกันได้เลยไม่มีใครสนใจว่าข้อมูลที่พูดออกไปเนี่ยมันจะหลุดออกไปข้างนอกใช้ไมค์อย่างนี้ครับ หรือในหลายกรณีครับคุณจำเป็นจะต้องสร้างภาพลักษณ์ที่เป็นมืออาชีพหรือคุณอาจจะต้องไปทำงานในสถานที่ที่มีความซีเรียสมากๆเช่นอาจจะเป็นสนามแข่งรถหรืออะไรหูฟังในลักษณะอย่างนี้ก็จะเป็นอะไรก็ตามที่ work พอสมควรครับถ้าเราพิจารณากันดีๆคือสิ่งเหล่านี้เราจำเป็นต้องคิดครับมันมีอะไรที่ต้องคิดอีกเยอะมากครับ แต่เชื่อผมเถอะครับว่าเมื่อคุณคิดออกมาแล้วยิ่งคุณคิดออกมาเป็นแบบแผนมีความละเอียดมากขึ้นเท่าไหร่ คุณจะได้ solution ที่มีความเหมาะสมต่องานของคุณมากขึ้นเท่านั้นครับ solution ที่มีความเหมาะสมในที่นี้เนี่ยเราสามารถชี้วัดได้ด้วยอะไร ชี้วัดได้ง่ายมากครับถ้ามันถึงเวลา <laughs> ตกพื้นครับ <laughs> ถึงกับต้อง jump cut กันเลยทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามครับผมไม่ได้กลัว body แตกครับเพราะว่า body ของเครื่องรุ่นนี้เนี่ยมันทนครับและกันน้ำได้แต่ที่ผมกลัวคือเขี้ยวแบตเตอรี่ที่จะหักมากกว่าซึ่งมันก็ไม่ได้หักครับสมแล้วครับที่เป็นเครื่องวอแดงที่มีราคาแพงที่สุดในตลาดตอนนี้แบบมือถือนะครับก็สมแล้วจริงๆครับ ทีนี้ครับเราก็มาเข้าสู่เรื่องที่เราค้างเอาไว้เมื่อกี้ก่อนเครื่องจะตกกันดีกว่าครับความซุ่มซ่ามผมเนี่ยบรรลัยชิบหายหลายทีแล้วเนาะตอนถ่ายวิดีโอบล็อกเนี่ยคืออย่างนี้ครับถ้า solution วิทยุสื่อสารของคุณเนี่ยมันเหมาะสมกับงานที่คุณทำและทีมงานของคุณจริงๆเวลาที่คุณเอามันออกมาใช้เนี่ยครับทีมงานของคุณเนี่ยจะแทบไม่รู้สึกหงุดหงิดและรำคาญจนถึงกระทั่งตะโกนออกมาหรือพูดออกมาให้ได้ยินว่ากูกลับไปใช้โทรศัพท์มือถือได้ไหมอะไรประมาณนี้นั่นเป็นเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับเวลาที่เราใช้วิทยุสื่อสารแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบใช้มันเนี่ย มันเกิดจากที่ว่าเราใช้โดยที่คิดว่าของพวกนี้ มันคือ one size fits all มันคือสิ่งที่เอามาแล้วมันต้องใช้ได้ทุกสถานการณ์ซึ่งมันก็เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ซึ่งไม่เป็นความจริงผมจะเอารถ 4 wheel drive ไปขับลงน้ำมันก็กระไรกระไรอยู่ใช่ไหมครับ ดังนั้นครับวางแผนให้ดีครับและยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยหาคำตอบจากเซตคำถามที่ผมคุยเอาไว้ในวิดีโอบล็อกตอนนี้ได้มากเท่าไหร่ คุณจะสามารถทำให้การติดต่อสื่อสารผ่านวิทยุสื่อสารในงานของคุณระหว่างทีมงานของคุณเนี่ยมีความราบรื่นใกล้เคียงกันกับตอนที่คุณถามเขาแบบตัวต่อตัวในลักษณะที่ยืนกันเป็นหมู่คณะแล้วรอให้เขาตอบข้อมูลกลับมายังไงอย่างนั้นเลยแหละครับ และนี่คือจุดสูงสุดที่คนออกแบบอุปกรณ์สื่อสารคือออกแบบระบบสื่อสารนะครับผมไม่กล้าเคลมที่จะคิดว่าผมสร้างเครื่องนี้ขึ้นมา เป็นสิ่งที่ผมเนี่ยคาดหวังเอาไว้สูงสุดแล้วครับยิ่งถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ย happy กับ solution ที่ผมเสนอยิ่งดีขึ้นไปใหญ่เลยครับ ขอบคุณมากครับแล้วในตอนหน้าเราจะมาคุยกันกับวิทยุสื่อสารอีกแบบหนึ่งครับซึ่งความจริงแล้วเนี่ย มันไม่เชิงที่จะเป็นวิทยุสื่อสารแต่ว่ามันก็ใช้สื่อสารแทนกันได้และที่สำคัญครับเราไม่จำเป็นจะต้องคำนึงถึงระยะการใช้งานหวังผลหรือความครอบคลุมของสัญญาณอีกต่อไป ตอนหน้าเรามาเจอกันครับสวัสดีครับ